สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็น โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็นตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งเก้า หมู่ที่ สี่ บ้านห้วยน้ำเย็น ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สาม ก่อตั้งโดยราษฎรในหมู่บ้าน ร่วมกันก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น ในบริเวณวัดห้วยน้ำเย็น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เปิดเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านท่าตอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทางราชการได้แต่งตั้งให้โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็น เป็นโรงเรียนประชาบาล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็น ตั้งอยู่บนราชพัสดุ ชม หนึ่งเจ็ดสามหก มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สอง ตารางวา ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีอาคารเรียนทั้งหมด หก หลัง จัดเป็น แปด ห้องเรียน สำนักงานฝ่ายบริหาร หนึ่ง ห้อง ห้องสมุด หนึ่ง ห้อง ห้องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ห้อง และห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้อง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เป็นนักเรียนระดับอนุบาล หนึ่ง จำนวน สิบ คน นักเรียนระดับอนุบาล สอง จำนวน สิบเอ็ด คน ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน แบ่งเป็นชนเผ่าต่างๆ ดังนี้ เป็นคนไทยพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบแปด เผ่าลาหู จำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ ชนเผ่าไทยใหญ่ จำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสี่ และชนเผ่าจีนอพยพ จำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสอง ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบ คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน สภาพชุมชนโดยรวม สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นหย่อมบ้าน สร้างบ้านเรือนบริเวณเชิงเขา และเรียงรายตามถนนลาดยาง ประกอบด้วยหย่อมบ้านจะโบ หย่อมบ้านปะจู ซึ่งเป็นชนเผ่าลาหู มีภาษาและเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง หย่อมบ้านห้วยน้ำเย็น ประชากรเป็นคนไทยพื้นเมือง คนไทยใหญ่ และคนจีนอพยพ ทำให้มีความหลากหลายทางภาษา ประเพณี และวัฒนธรรม ประชากรของหมู่บ้านห้วยน้ำเย็นมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน แยกเป็นประชากรที่มีสัญชาติไทย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ที่ยังอยู่ในระหว่างพิสูจน์สัญชาติ และการดำเนินขอสัญชาติไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน การนับถือศาสนา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เก้า นับถือศาสนาคริสต์ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสอง อาชีพหลักของชุมชนคือการทำเกษตร ทำนา ทำสวน อาชีพรองคือรับจ้าง อาชีพเสริมคือจักสานและเลี้ยงสัตว์ มีรายได้เฉลี่ยประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนต่อคน ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ยากจน ไม่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตัวเอง จึงประกอบอาชีพรับจ้างตามฤดูกาล คำขวัญประจำโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ปรัชญา ศึกษาดี มีอนามัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินและสีบานเย็น ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสักทอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็น มุ่งจัดการศึกษาแก่ผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริม พัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ปลูกฝังให้รู้รักสิ่งแวดล้อม สนับสนุนพัฒนาวิชาชีพแก่บุคลากร พัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม การบริหารจัดการโรงเรียนแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง งานวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เกิดจากการร่วมมือของทุกฝ่าย ภายใต้บริบทของโรงเรียน และความต้องการของผู้รับบริการ จนเกิดอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ สุขภาพสดใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกและตระหนักในการอนุรักษ์ และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ตลอดจนการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ สอง งานบุคลากร สองจุดหนึ่ง มีการกำหนดสมรรถนะการทำงานของบุคลากรภายในโรงเรียน สองจุดสอง มีการมอบหมายงานให้ตรงกับความรู้ความสามารถของครูแต่ละคน สองจุดสาม ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ ส่งเสริมการมีวินัยและคุณธรรมแก่บุคลากรในโรงเรียน สองจุดห้า จัดสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน สองจุดหก มีทีมนิเทศแนะนำการทำงานแก่บุคลากร สาม งานบริหารการเงินและสินทรัพย์ สามจุดหนึ่ง มีการกำหนดจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง จัดสรรและบริหารงบประมาณตามระเบียบปฏิบัติของทางราชการอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ สามจุดสาม มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาทั้งจากชุมชน เอกชน เพื่อร่วมพัฒนาสถานศึกษา สามจุดสี่ มีการพัฒนาระบบเครือข่ายและเทคโนโลยี สี่ งานบริหารทั่วไป สี่จุดหนึ่ง มีการกำหนดงานธุรการอย่างเป็นระบบ สี่จุดสอง มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน สี่จุดสาม มีการประชาสัมพันธ์โรงเรียนในเชิงรุก สี่จุดสี่ ปรับปรุงอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ให้เพียงพอ สะอาด ปลอดภัย สวยงาม และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่จุดห้า มีการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง บ่อเลี้ยงกบ สอง แปลงเกษตร สาม โรงเลี้ยงหมู สี่ โรงเพาะเห็ด ห้า โรงเลี้ยงไก่ หก ปุ๋ยหมักชีวภาพ เจ็ด สวนพฤกษศาสตร์ แปด ห้องสมุด เก้า ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ สี่จุดหก จัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากการบริหารการศึกษาที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ทำให้การทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ และประสบความสำเร็จส่งผลดังนี้ ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ เข้าแข่งขันและได้รับรางวัลในระดับต่างๆ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬานักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐเกม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภทกีฬาเซปักตะกร้อ ตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรม Spelling Bee ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลชนะเลิศ ในการประกวดเรียงความในหัวข้อ ธรรมะกับชีวิต กิจกรรมงานวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พระบรมธาตุเจดีย์ ศรีภูมิรัตนหิรัญ ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บริหารและครูมีการพัฒนาและได้รับการยอมรับดังนี้ นางสุมาลี วิมลพันธ์ รางวัลครูแสนดี ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า นายสมนึกอินหวันได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเภทผู้สนับสนุนจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายสมนึกอินหวันได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทผู้บริหารจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและได้รับรางวัลต่างๆดังนี้ รางวัลชมเชยห้องสมุดดีเด่นประเภทโรงเรียนขนาดเล็กสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยดีเด่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่นระดับอำเภอปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม รางวัลส่งเสริมโครงการเลขคัดเลิกดีเด่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม รางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่นระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาท่าตอนศูนย์สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลชมเชยในการประกวดส่งเสริมทันตสุขภาพในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนประถมศึกษาตำบลท่าตอนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนร่วมกับโรงพยาบาลแม่อาย นอกจากนี้โรงเรียนยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ให้มีคุณธรรมมีความรู้เป็นคนดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลกต่อไป